วันนี้ก็มีน้องสาวตัวเล็กมาสักครึ่งหลังนะครับ แต่ผมไม่ให้ดูหน้านะครับ ผมกักครับ น้องก็ต้องการสักครึ่งหลังนะครับ แล้วก็ใช้ยาชานะครับ หลังนี้ผมใช้ยาชาประมาณ สองถึงสาม หลอดนะครับ น้องไม่เคยสักเลยก็ไม่อยากให้น้องต้องเจ็บนะครับ แล้วน้องตัวเล็กบอบบางด้วยครับ ทายาชาให้แน่นไปเลยนะครับ นี่เป็นแบบที่น้องแคปมาจากแอปสีดำนะครับอ่าให้เราปรับแต่งนิดหน่อย งานนี้น้องก็ใช้ยาชาทั้งหมด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครึ่งหลังก็ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นอนหลับปุ๋ยแน่ครับ ก็เดินเส้นตกแต่งไปแล้วครับ น้องยังไม่ตื่นเลยนะครับ ผมก็ขอทำต่ออีกหน่อยนะครับ เราจะมาลงสีปากนะครับ แล้วก็ทำสีนิดใบหน้านิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็ไล่ทำสีปากไปก่อนนะครับ จะได้มีสีสันสวยงามนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ การล้างแล้วก็เช็ดนะครับ ค่อนข้างจะแสบมากนะครับ น้องก็ตัวเล็กมากๆนะครับ แต่ก็ทนจนเสร็จได้นะครับ ครึ่งหลัง